สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเดิมกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Honda CR-V นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านแนะนำเป็นยางตัวไหนนะคะสำหรับยางใส่ Honda CR-V นะคะ ก็จะเป็นยางตัว Bridgestone นะคะ ตัว ดี สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ เป็น Bridgestone ตัวนุ่มเงียบนะคะ ดอกละเอียดนะคะ ตัวนี้สำหรับรถ เอส ยู วี และ ซี ยู วี นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายมาตรฐานนะคะ ที่ใส่รถ CR-V มานะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จกันเลยค่ะสำหรับ Honda CR-V ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับยาง Bridgestone นะคะ ตัว เอช ที นะคะ สองสองห้า หกห้าสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบนะคะสำหรับรถ เอช อาร์ วี และ ซี ยู วี นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ มาใช้บริการฟรีนะคะสำหรับสลับยางถ่วงล้อนะคะ แล้วก็เติมลมไนโตรเจนฟรีค่ะ ทุกหมื่นโลนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก แล้วก็ทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ